ได้เลย
เขาเอาอย่างแน่ผสมเอาห้ามผสมไปไหม
ว่า
แกมเลย
แจ่มจรัสเมื่อกี้ลืมดูว่ามันความโตขนาดเท่าไหร่น่าจะประมาณ4 นิ้วนะ
ได้
4 นิ้วหนึ่งครับตัวนี้มัน12 เซน
อ่า
จะได้จังมุกเกี่ยว
ตัวนี้ครับ ตอนแรกที่เราไม่เอาออกก็คือมันจะค้างอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าเราออกคือ
ได้
ปล่อยพลังมันออกมาก็จะ
มันเต็มที่ของมัน
สม
เต็มที่คันนี้
นะ
พ่อต้องไปเฮ็ดแนวบัง
ครับ
บดลอยมันเด่น
ปล่อยไปเลยเรากำแพงอ่ะ
เป็นคอก ครับกำแพง
เราต้องบดที่กำแพงไปเลย
ครับ
นี่เนี่ยปล่อยมันพื้นที่ของมันไปเลย
ส่วนนี้สับออกมานะฮะทั้ง
นะ
ก้านทั้งต้นนะครับ ตัวนี้ให้กินได้หรือว่าต้องไปย่อยอีกทีหนึ่ง
กินได้เลยครับนี่
กินได้เลย
ได้เลยเนี่ย
เอาหัวอาหารเอาห้ามผสมแล้วก็
งามนะครับพ่อเนี่ย
ได้เลย
นี่ส่วนตัวนี้จะเป็นในเปลือกข้างนอก
กล้วยที่เครื่องย่อยเอาอยู่แหละแต่ว่าจะต้องเป็นแพ็กเกจได้
นี่เปลือกข้างนอก
ละเอียดยิบเลย
ก็อย่างเงี้ย
นะครับ
มันอยู่ที่เรา
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยอยู่ที่เรายัด
ครับสับต้นกล้วยว่าจะไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
ต้นกล้วยยัดต้น ยิ่งไอ้ต้นน้อยๆมันยิ่ง
มันถึงมันตัวนี้เขาไฟยัด
มันจะมุน
แล้วเขาดึงไว้น้ำแนวสี
คุณจะปล่อยมันจูดเลย
คือเขาซับตอนแรกเราก็ดูทรงกำลังของเครื่องก็ปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้างดูระยะ
ครับ
ครับ
มันใหญ่ครับ ใส่ไปเราก็ดึงดึงจังหน่อย
ที่ดึงไว้
มันจัง
ตูด
ปั้ง
เยอะ
ฟังเสียงขึ้นพอ
ส่วน
ได้สัก
น้ำท่วม
ใกล้จะเยอะครับว่าพอใกล้จะทุบเราก็ปล่อยมันหรอก แต่ใบด้วย
แม่ไม่แต่ยัดเลยยัดเลยกับมันครับ
ใช่
ในส่วนก้านข้างนอกนะครับจะเป็นออกมาอย่างนี้เลย คือดูชิ้นงานแล้วสม่ำเสมอนะครับไม่มี ยาวไม่มีสั้นเกินไป นะ ดีกว่าคนอีกนะครับ <laughs> สับคนไม่ได้นะเนี่ยแค่นี้
ไม่ได้
ปูนครับแต่ว่าเครื่องนี้มันก็ได้เครื่องนี้มันได้หลายอย่างสับได้หลายอย่าง สับหญ้าเนเปียก็ได้
สับหญ้าเนเปียก็ได้
ครับ
คนไปดี
เนเปีย
นั่งปาล์ม
ทางปาล์มก็ได้
ก็เหมือนกันเนาะก็เป็นไข่นกก็เป็นไข่เนเปีย
ครับ ครับ ละเอียดเลยแล้วก็เร็ว มากนะครับ แล้วก็ชิ้นงานสม่ำเสมอ ตัวนี้จะเป็น2ใบมีดนะครับใบมีด high speed steel นะฮะ
รู้สึกว่าเร็วนะ
หมุน
แป๊บเดียว
นิดเองหมุนให้เห็นใบมีด
ต้องปล่อยเอาไปปล่อย
มาแล้วครับใบมีดขึ้นอีกนิดนึง นี่ครับ นี่พ่อใบมีดตัวนี้ ใบมีด high speed steel นะครับ ก็ยังคมนะครับมันใบแข็งแกร่งนะครับตัวนี้ใบนี้เลย
ใบมีด
2ใบ
มันใบมีด
ครับ
ตัดหญ้าเลย
2ใบก็ออกมาอย่างนี้ นะครับ ใช่ high speed steel
ต้นกล้วยต้นข้าวโพดทางปาล์ม ปาล์มน้ำมัน
เป็นไรด้วย อยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหนล่ะ โอ้ปากช่อง
เมื่อเช้าเนี่ยพ่อบอกว่าอยู่ร้อยเอ็ดมาไกลมากเลยเนี่ย100 กว่ากิโลเจอปากช่องเนี่ยเงียบเลย <laughs>